สวัสดีครับมื้อนี้พามากิน ตำ ข้าวปุ้นครับตำข้าวปุ้นใส่กุ้งครับใส่กุ้ง มาเด้อครับเด้อครับพินมื้อนี้ครับ แซ่บแซ่บยั่วๆคือเก่าครับ ผักผักเฮาก็สิมีประมาณนี้ครับผักมีประมาณนี้ แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บนำกัน มาเด้อครับเด้อทางไก่ทางไก่ก็ได้ครับ แซ่บแซ่บนำกันครับ แซ่บแซ่บนำกันครับเบิ่ง